เอ็มซ่าส์สตอรี่วันนี้ขอนำเสนอ ตำนานผาแดงนางไอ่ พระยาขอมผู้ครองมหานครเอกธิดา หรือว่าเมืองเอกชทีตา ซึ่งก็คือเมืองธิดาเดียว ซึ่งบริเวณนี้จะเป็นบริวารหนองหานหลวงในปัจจุบันนะครับ ซึ่งพระยาขอมนั้นมีธิดาชื่อว่าไอ่คำหรือไอ่ใจเมือง ซึ่งเป็นหญิงที่มีรูปร่างหน้าตาสดสวย เรียกได้ว่าจะหาสาวนางใดในไตรภพมาเทียบได้ไม่ นางจึงเป็นที่ต้องตาต้องใจของชายหนุ่ม ทั้งในเมืองและต่างเมืองเป็นที่กล่าวขานไปทั่วทุกหัวละแหง เจ้าชายแดนไกลหลายหัวเมืองต่างหมายปอง อยากจะได้นางมาเป็นคู่ครองทั้งนั้น หนึ่งในเจ้าชายเหล่านั้นคือท้าวผาแดง ซึ่งก็คือพระเอกของเราในเรื่องนี้นะครับ ซึ่งท้าวผาแดงเนี่ยเขาเป็นเจ้าชายแห่งเมืองผาโพง เมื่อผาแดงได้ทราบข่าวลือถึงสิริโฉมอันงดงามของไอ่คำก็ได้เกิดความยินดีหลงไหลคลั่งไคล้ถึงขั้นที่ใฝ่ฝันหานางไอ่คำเลยก็ว่าได้ ท้าวผาแดงก็ได้หมายปองในตัวของนางไอ่คำอย่างรุนแรง จนไม่สามารถจะอดทนไหวในนครของตนเองได้ ท้าวผาแดงก็ได้เดินทางลอนแรมมาที่นครเอกชทีตา มาพร้อมกับทหารคนสนิทนะครับ ตอนแรกท้าวผาแดงก็ได้ส่งสิ่งของเครื่องใช้ต่างๆ ไปฝากให้นางไอ่คำก่อน เพื่อที่จะผูกสัมพันธไมตรี โดยให้ทหารมหาดเล็กคนสนิทช่วยเป็นสื่อติดต่อให้ก่อน ผ่านทางนางสนม คนรับใช้ใกล้ชิดของนางไอ่คำและทุกครั้งที่นางไอ่คำได้รับสิ่งของเครื่องใช้ต่างๆ สนมคนสนิทก็จะพร่ำพรรณนาถึงความรูปหล่อสง่างาม องอาจ ผึ่งผาย กำยำ ล่ำบึกของท้าวผาแดงให้นางไอ่คำฟัง เมื่อได้ฟังบ่อยๆ ครั้ง นางก็ได้เกิดความสนใจ และหลงรักท้าวผาแดงในที่สุด ทั้งที่ทั้งสองคนนั้นไม่เคยได้เห็นหน้ากันเลยแม้แต่ครั้งเดียว ด้วยอำนาจของบุพเพสันนิวาสบวกกับกามเทพได้แผงศรรักปักอกทั้งคู่เข้าแล้ว จนไม่สามารถจะถอดถอนศรรักเล่มนี้ออกได้ ต่างฝ่ายก็ต่างละเมอเพ้อฝันถึงกันและกัน นี่ขนาดยังไม่เจอหน้ากันนะครับ ก็เพ้อฝันถึงกันขนาดนี้ แต่ในที่สุดแล้วด้วยแผนการของพ่อสื่อและแม่ชักก็ทำให้ทั้งคู่ได้พบกัน และได้ชื่นชมสวาทดังคาดหมาย สุดจะยับยั้งชั่งใจไว้ได้ แต่ทั้งคู่ก็ต้องมาพรากจากกันเพียงแค่ค่อนคืนเท่านั้น เพราะว่าทั้งคู่ต่างลักลอบพบกัน ท้าวผาแดงจึงให้คำมั่นสัญญาว่าจะกลับมารับนางไอ่ไปเป็นชายาอย่างแน่นอน เมื่อย่างเข้าสู่เดือน 6 เจ้าผู้ครองนครเอกชทีตาก็ได้ออกประกาศไปยังเมืองอื่นๆ ให้มีการจุดบั้งไฟแข่งขันณเมืองเอกชทีตา โดยมีนางไอ่คำเป็นรางวัล ซึ่งการแข่งขันครั้งนี้หากว่าบั้งไฟของเจ้าเมืองหรือเจ้าชายใดขึ้นสูงที่สุดไม่มีใครสู้ได้ ก็จะได้นางไอ่ไปครอบครองทันที โดยกำหนดเอาวันขึ้น 15 ค่ำเดือน 6 เป็นวันงานบุญบั้งไฟ ซึ่งเป็นงานบุญครั้งยิ่งใหญ่ และเมื่อถึงวันงานผู้คนก็ต่างหลั่งไหลมาจากทุกทั่วสารทิศ มีบั้งไฟจากสองเจ้าเมือง คือพญาฟ้าแดดกับพญาเชียงเหียน และอีกหนึ่งเจ้าชาย ก็คือท้าวผาแดง ก็ได้นำบั้งไฟมาเข้าแข่งขันประลองในวันนั้นด้วย กล่าวถึงท้าวพังคีผู้ซึ่งเป็นลูกชายของพญานาค ผู้ปกครองนครบาดาล ก็เป็นนาคหนุ่มอีกตัวหนึ่ง ที่ก็ได้ยินกิตติศัพท์คำล่ำลือความงดงามของนางไอ่เช่นเดียวกัน พังคีจึงมีความใฝ่ฝัน อยากจะยนสิริโฉมของนางไอ่สักครั้ง เมื่อทราบว่ามีการแข่งขันจุดบั้งไฟขึ้น ก็ออกจากนาคพิภพพร้อมกับบริวารจำนวนหนึ่ง เข้าสู่เมืองเอกชทีตา ท้าวพังคีก็ได้แปลงร่างเป็นกระรอกเผือก ซึ่งทางอีสานนั้นเรียกกระรอกเผือกว่ากระหอกดอน เจ้ากระหอกดอนนี้มีขนสีขาว ปากเท้าแดง กระโดดโลดเต้นไปมา ติดตามขบวนแห่บั้งไฟ ในคราวครั้งนั้นเพื่อต้องการจะยนโฉมนางไอ่ ทุกคนต่างใจจดใจจ่อที่จะเห็นการจุดบั้งไฟ และคอยลุ้นว่าบั้งไฟของใครจะชนะ และได้นางไอ่ไปครองในที่สุด ซึ่งการจุดบั้งไฟในครั้งนั้นพญาขอมเจ้าเมืองได้มีเดิมพันกับท้าวผาแดงว่า ถ้าหากบั้งไฟของท้าวผาแดงชนะบั้งไฟของพญาขอมเจ้าเมืองได้ จึงจะได้นางไอ่ไปเป็นคู่ครอง ปรากฏว่าบั้งไฟของพญาขอมพระบิดาของนางไอ่มีอาการซุ ซึ่งอาการซุทางภาษาอีสานก็คือบั้งไฟไม่ขึ้นจากห้างหรือว่านั่งลานนะครับ ส่วนบั้งไฟของท้าวผาแดงนั้นก็ได้เกิดแตกระเบิดคาห้างเช่นเดียวกัน มีแต่บั้งไฟของท้าวฟ้าแดด เจ้าเมืองฟ้าแดดสูงยาง กับบั้งไฟของพญาเชียงเหียนที่ตะบึงขึ้นสู่ท้องฟ้านานถึง3 วัน 3 คืน ถึงจะตกลงสู่พื้นดิน ก็ต้องบอกว่าขึ้นไปนานมากนะครับ ถึง 3 วัน 3 คืน บั้งไฟถึงตกลงมาสู่พื้นแผ่นดิน ซึ่งผลการตัดสินแพ้ชนะในครั้งนั้นไม่มี เพราะท้าวพญาทั้งสองมีศักดิ์เป็นอาและลุงของนางไอ่นั่นเอง จึงไม่มีการยกธิดาไอ่คำให้กับผู้ใด ทั้งท้าวผาแดงและนางไอ่ก็ต่างผิดหวังในการแข่งขันวันนี้ แต่ก็ไม่สามารถบอกความจริงได้ ต้องจำใจฝืนกลับสู่เมืองของตน เพื่อหาโอกาสหนทางอีกครั้งต่อไป ส่วนท้าวพังคีเมื่อได้ยนโฉมพระธิดาไอ่คำแล้ว และเมื่อไม่มีผู้ใดชิงนางไอ่ไปเป็นคู่ครองได้ ก็คิดหมายปองอยากได้นางไอ่มาเป็นคู่ครองของตน เมื่อกลับสู่นาคพิภพแล้วก็ไม่เป็นอันกินอันนอนเฝ้าเพ้อฝันถึงแต่นางธิดาไอ่คำเมื่อความรักลุ่มร้อนจนไม่สามารถอดทนได้จึงได้ลักลอบออกจากเมืองบาดาลปรากฏกายบนเมืองเอกชทีตาโดยแปลงร่างเป็นกระรอกน้อยดังเดิมแต่ครั้งนี้แขวนกระดิ่งน้อยปีนป่ายเต้นไปมาอยู่บนต้นงิ้วข้างหน้าต่างของพระธิดาไอ่คำ ซึ่งวรรณกรรมของอีสานพรรณนาเหตุการณ์ตอนนี้ไว้ว่า พังคีเท้าแปลงเป็นกระหอกดอนแขวนคอคำเฮ็ดอ้อนต้อนปากกัดกินดอกงิ้วตาสิ่งเบิ่งไอ่คำ เมื่อกระดิ่งทองส่งเสียงกังวานขึ้นนางไอ่คำก็ได้เกิดความสงสัยจึงออกมายืนที่หน้าต่างเห็นกระรอกเผือกตัวน้อยแขวนกระดิ่งทองเต้นไปเต้นมาอยู่บนกิ่งงิ้ว ด้วยท่าทางน่ารักน่าเอ็นดูก็คิดอยากจะได้กระรอกเผือกนั้นมาเป็นของตัวเองจึงสั่งให้คนล้อมจับแต่ก็ไม่มีใครสามารถจับกระรอกน้อยตัวนั้นได้ และกระรอกน้อยก็ยังเต้นไปเต้นมาอยู่บนต้นงิ้วเหมือนกับการยั่วยุนางไอ่ ความคิดเอ็นดูกลับกลายเป็นความโกรธนางจึงตัดสินใจให้นายพรานแม่นธนูยิงกระรอกตัวนี้เมื่อจับเป็นไม่ได้ก็จับตายซะเลย แต่คราวนี้กระรอกเผือกเหมือนจะรู้ว่านายพรานเอาจริงจึงกระโดดหนีจากต้นงิ้วต้นนั้นเต้นไปเต้นมาตามต้นไม้ต่างๆทั่วนครเต้นไปจนถึงบนต้นมะเดื่อต้นหนึ่งซึ่งกำลังมีผลสุกเต็มต้น ผลกรรมแต่ปางก่อนและแรงอธิษฐานของนางไอ่ในชาตินั้นตามมาทันเจ้ากระรอกเผือกเผลอตัวมัวแต่กินลูกมะเดื่อสุกด้วยความหิว ก็โดนลูกศรของนายพรานทะลุกลางลำตัว ดิ้นทุรนทุรายซึ่งก่อนที่จะสิ้นใจตายท้าวพังคีในร่างกระรอกเผือกก็ได้แสดงอิทธิฤทธิ์ลายมนต์อธิษฐานว่า ขอให้ร่างกายของเราใหญ่โตเท่าช้างสาร เนื้อหรือหนังของเราจงเพียงพอแก่การเลี้ยงดูผู้คนทั่วทั้งเมือง เมื่อสิ้นคำอธิษฐานแล้วกระรอกน้อยผู้น่าสงสารก็ได้ขาดใจตายลง หล่นลงจากต้นมะเดื่อในบัดดล จากกระรอกเผือกตัวน้อยกลับกลายเป็นกระรอกตัวใหญ่มหึมา นายพรานได้เป่าประกาศให้ชาวบ้านมาช่วยกันลาก เมื่อลากไปได้สักพักก็หมดเรี่ยวแรงที่จะลากต่อไปได้อีกจึงได้พากันแล่เนื้อของกระรอกเผือกณจุดนั้นซึ่งบริเวณนั้นปัจจุบันก็จะเป็นบ้านท่าแร่นะครับ เมื่อแล่เสร็จแล้วก็ได้แบ่งแจกจ่ายกันจนทั่วเมืองแม้แต่พระธิดาไอ่คำก็ได้รับส่วนแบ่งในครั้งนี้ด้วยยกเว้นพวกแม่ม่ายก็จะไม่ได้ส่วนแบ่งเนื้อกระรอกเผือกในคราวครั้งนี้ซึ่งกระรอกเผือกตัวนี้ผมขอเล่าอดีตชาติของท้าวพังคีให้ฟังนะครับคือก่อนที่จะมาเป็นเรื่องราวนี้ในชาติก่อนนั้นท้าวพังคีกับนางไอ่ เคยเป็นสามีภรรยากันแต่ท้าวพังคีในชาตินั้นเป็นคนใบ้นางไอ่ก็ดูแลปรนนิบัติสามีอย่างดียิ่งครั้งหนึ่งทั้งสองได้เดินทางไกลผ่านป่าเขาลำเนาไพรได้มาเจอต้นมะเดื่อผลสุกเต็มต้นผู้เป็นสามีก็ได้ปีนป่ายไปเก็บกินผลมะเดื่อสุกโดยไม่ได้คำนึงถึงภรรยาผู้นั่งคอยอยู่เบื้องล่างภรรยาเอ่ยปากขอให้สามีโยนผลมะเดื่อสุกลงมาให้แต่ก็ไม่ได้รับความสนใจจากสามีเมื่อเขารู้สึกอิ่มแล้วก็ได้ปีนลงมาแล้วเดินทางต่อไป ผู้เป็นภรรยาไม่อาจเดินตามสามีได้เพราะว่าตนเองหิวมากจึงได้ตะกายขึ้นต้นมะเดื่อต้นนั้นเก็บกินผลสุกจนพอแก่ความต้องการเมื่อลงมาจากต้นมะเดื่อแล้วก็ได้ออกเดินตามหาผู้เป็นสามีแต่ว่าหาอย่างไรก็หาไม่พบจึงได้นั่งหมดแรงกอดเข่าเหงาหงอยทุกตมทรมาน เมื่อพอจะเดินต่อไปได้ก็ลุกขึ้นเพื่อเดินทางต่อเมื่อถึงต้นไทรใหญ่ริมน้ำจึงลงอาบน้ำจนเกิดความสุขสบายใจก็ได้กลับมานั่งภายใต้ต้นไทรแล้วอธิษฐานจิตว่าชาติหน้าขอให้สามีตายอยู่บนกิ่งไม้และแม้ได้พบเห็นกันก็อย่าได้เป็นสามีภรรยากันอีกเลยสาธุ ซึ่งสามีในชาตินั้นก็ได้กลับมาเป็นท้าวพังคีนะครับแล้วก็ถูกลูกศรนายพรานตายบนกิ่งไม้ ตามที่ภรรยาได้อธิษฐานไว้ทุกประการ กลับมาต่อกันที่เรื่องราวของเมืองชะทีตานะครับซึ่งในค่ำคืนที่ชาวเมืองเอกชะทีตาอิ่มหนำสำราญด้วยอาหารที่ปรุงจากเนื้อกระรอกเผือกตัวนั้นแล้วณเมืองนาคบาดาลพญานาคราชพอทราบข่าวว่าพังคีนาคลูกรักได้ถูกลูกศรตายอยู่บนเมืองเอกชะทีตาแม้ที่สุดเนื้อของพังคีนาคก็ได้ถูกชาวเมืองเชือดเฉือนแบ่งกันกินในตอนนั้นก็บันดาลโทสะอย่างรุนแรงดวงตาแดงกล่ำดังดอกชบา จึงยกพลโยธานาคขึ้นสู่เมืองเอกชะทีตานครในตอนนั้นเวลาดึกสงัดทุกคนหลับสนิทก็เกิดเสียงกัมปนาทหวั่นไหวซึ่งแผ่นดินก็ได้ถล่มทลายกลายเป็นแผ่นน้ำไปทุกทั่วหนแห่งผู้ใดที่ได้กินเนื้อเท้าพังคีนาคคนผู้นั้นก็จมหายไปกับแผ่นน้ำ เมืองทั้งเมืองล่มสลายกลายเป็นหนองน้ำใหญ่ในบัดดลคงเหลือไว้แต่บ้านของพวกแม่ไม้ผู้ซึ่งไม่มีโอกาสได้ลองลิ้มชิมรสเนื้อกระรอกเผือก จึงกลายเป็นเกาะแก่งหรือดอนท่ามกลางน้ำหนองหานจนถึงทุกวันนี้ กล่าวถึงท้าวผาแดงแห่งเมืองผาโพงเกิดความร้อนใจกระวนกระวายมาหลายเพลาซึ่งก็ได้คิดถึงแต่นางไอ่ใจเมืองเพียงอย่างเดียวได้รีบเร่งเดินทางมุ่งหน้าสู่เมืองเอกชะทีตานคร และเมื่อได้ทราบข่าวว่าเมืองกำลังถล่มทลายอยู่นั้น ก็กระโดดขึ้นหลังม้าบักสามม้าคู่ชีพ มุ่งหน้าเข้าสู่ตำหนักธิดาไอ่คำซึ่งได้คว้าเอาแขนอุ้มขึ้นม้าพาควบหนีไปอย่างไม่คิดชีวิต แต่อนิจจาไอ่คำได้ลิ้มรสชิมเนื้อของท้าวพังคีด้วย จึงไม่มีทางเสียแล้ว แม้ว่าม้าบักสามจะโดดโลดแล่นไปณที่ใด แผ่นดินก็จะถล่มทลายตามไปที่นั้น อีกทั้งเหล่าบริวารของพญานาคก็เนรมิตกลายเป็นท่อนไม้ท่อนซุง ขวางกั้นเส้นทาง ขณะที่ท้าวผาแดง ดึงเชือกบังคับม้า ให้หาทางหนีอยู่นั้น มันเป็นช่วงเวลาเส้นยาแดงผ่าแปด หางของพญานาคก็ได้ตวัดกวัดแกว่ง กอดเกี่ยวลัดเอาร่างของไอ่คำออกจากอ้อมกอดอันอบอุ่นของท้าวผาแดงไปได้ในบัดดล ร่างของนางไอ่คำค่อยๆจมหายไปในแผ่นน้ำต่อหน้าต่อตาท้าวผาแดง ซึ่งท้าวผาแดงก็สุดวิสัยที่จะช่วยนางไอ่คำสุดที่รักไว้ได้ เมื่อสิ้นไอ่คำทุกสิ่งทุกอย่างสงบเงียบเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น ท้าวผาแดงหันหลังกลับไปมองอดีตมหานครที่ยิ่งใหญ่มีเพียงละลอกคลื่นที่ถูกลมพัดให้น้ำกระเพื่อมเท่านั้น มหานครเอกชทีตาที่เคยรุ่งเรืองต้องกลับกลายเป็นหนองน้ำใหญ่ เหลือไว้แต่ดอนแม่ไม้และอดีตรักอันหวานชื่นเท่านั้น เมื่อไม่มีไอ่คำแล้วผาแดงก็หมดสิ้นทุกสิ่งทุกอย่าง ได้แต่ตรอมตมและทมทุกข์ทรมานอยู่เพียงผู้เดียว และแล้วลมหายใจเฮือกสุดท้ายก็พรากชีวิตอันรันทดนั้น ท้าวผาแดงได้สิ้นใจตาย เพราะอาลัยนางไอ่คำสุดที่รักอย่างน่าเวทนายิ่งนัก และด้วยพิษรักที่ไม่สมหวังนี้ทำให้วิญญาณของท้าวผาแดงกลายเป็นวิญญาณอาฆาตแค้นต่อพญานาค เมื่อวิญญาณของท้าวผาแดงและท้าวพังคีนาคพบกันเมื่อไหร่ ก็จะเกิดการลบกันขึ้นเมื่อนั้น ในการลบกันแต่ละครั้งใช้เวลาลบกันถึง7 วัน 7 คืน มีพื้นใต้น้ำหนองหานเป็นสนามรบโดยไม่มีใครแพ้ชนะ แต่ก็จะลบกันไปเรื่อยๆ ส่วนวิญญาณของนางไอ่คำก็ถูกจองจำอยู่ใต้พื้นน้ำหนองหาน เพราะนางเป็นตัวการอาฆาตแค้นของวิญญาณทั้งสอง จนกว่าจะถึงพระศาสนาของพระศรีอริยเมตไตร พระองค์จะเสด็จมาโปรดและตัดสินคดีนี้ จึงจะทำให้วิญญาณทั้งสามได้หลุดพ้นจากโซ่ตรวนแห่งความทุกข์ทรมาน เพราะรักนี้คือโศกนาฏกรรมแห่งรัก และนี่ก็คือเรื่องราวตำนานของผาแดงนางไอ่ ติดตามเรื่องราวแบบนี้ได้ทุกวันในช่วงเวลา 2 ทุ่มทางช่อง เอ็มซ่าส์สตอรี่ นะครับ